พร้อมครับ
บอกว่าให้นักเรียนเขียนคำตอบของปริศนาคำทายที่เป็นคำในมาตรากอกาลงในช่องว่างใช่ไหมลูก อ่า เรามาอ่านไปพร้อมๆกัน
ใช่ครับ
เขาถามว่าสิ่งนี้คืออะไร หนูรู้ไหมลองทายดู เข้าออกควรต้องรู้เป็นของคู่กับบ้านเรือน นักเรียนคิดว่าอะไรคะ
ประตู
ประตูเก่งมาก ใครตอบ อ่า
ครูง่ายมากเลยเนี่ย
ค่ะ
เขียนลงไปประตูเขียนยังไง
ว่าหนูทำแล้ว
ใครทำแล้ว ใครทำแล้ว
ยังไม่ได้ทำเลยครับ
ประตู ปรอะประปออูตูใช่ไหมลูก อ่า
ของครูเรียน
หน้าที่สิบห้า
เพิ่งไปนะครับ
รู้เลย
เดียว มีอยู่สิ่งเดียว
อ่ะ
เสร็จแล้วครับ ไปได้
นี่ค่ะ ใครยังไม่เสร็จมีไหมลูก
เสร็จแล้วครับ เอ้ยฮิวตันเขียนไวจัง
ไปข้อต่อไปเลยครับครู
ครับผม
ครับ
จริงปกติช้านะ
อ่า ต่อไปนะ ต่อไปเขาถามว่า
หน้าต่อไปเลย สิ่งนี้
สิ่งนี้คือผลไม้ลูกไม่ใหญ่เปลือกน้ำตาล เนื้อในมีรสหวานมักพบพานทางภาคเหนือ เด็กๆ
กีวีหรือเปล่าครูกีวี
กีวีหรือเปล่า
เปลือก
หรือเปล่าครับ
เปลือกน้ำตาล
ลำไย
เปลือกน้ำตาล
ลำไย
ส้ม
อุ๊ย ใครตอบเมื่อกี้มีคนตอบถูกด้วยใครลำอะไรลูก
ลำไย
ลำไยถูกต้อง
ลำไย
เขียนลำไยเป็นไหม
ไม่เป็นครับ
หนูเป็นครับ
เน่
เอ็น
แกล้งครูอีกแล้ว ลำไยใช้สระไอไม้อะไรคะ
เขียนแต่อนุบาลสาม
ไม้ม้วนหรือไม้มาลายคะ
ไม้ไม้ม้วน
ไม้ม้วนค่ะ
รออำลำยอไอใยลำไยครับ
ลำไยใช้สระไอไม้มาลายนะลูกนะ ถ้าเกิดใยสระไอไม้ม้วนจะเป็นเหมือนใยแมงมุมนะลูกนะ
เออ
ลำลอลิงใช่ค่ะ
ลำไย
เขียนสวยๆนะ
เย้
ลำไยเขียนยังไง
ข้อต่อไปแล้วครับ
อ่า
ลำไยเขียนยังไงอ่ะ
เห็นไหม
ลอลิงลอลิงสระอำไงแล้วก็แล้วก็สระไอแล้วก็ยอยักษ์
ใช่สระไอไม้มาลายแล้วก็ยอยักษ์นะคะ
ค่ะ
เขียนถูกไหม จิตติภา
ไปเขียนเขียน
อ่ะทีนี้ข้อต่อไป
คุณครูครับ
หนึ่งครับ
สระอำเอิญครับผม
ครูครับ
ใครเรียกครูลูก
หน้าที่เท่าไหร่เหรอครับ
หน้าที่สิบห้าค่ะ หน้าที่สิบห้า
แล้วก็สิบหก
อ่า
ตอนนี้ทำหน้าที่สิบหกกันอยู่
ใช่ทันไหมลูกทันไหม
ใครมาไม่ทันไปอยู่ดังๆเลย
อ่ะ อ่ะต่อเลยนะ
เดี๋ยวคุณครูครับ
ต่อเลยนะ ต่อเลยนะลูกนะ
ครับผม
อย่าเพิ่งครับ
อ่ะสิ่งนี้คืออะไรอยู่ภายในร่างกายคน สูบฉีดเลือดไหลวนไม่ปะปนเลือดแดงดำ
หัวใจ
อุ๊ย
หัวใจ
หัวใจหัวใจ
ใจ
หัวใจ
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 หัวใจเขียนยังไง
เราไม่ยาก
คนที่ใครก็ต้องตอบ
สิ
รู้ครับเขียนยังไง
เราไม่ยาก
อ้าวหัวอูตัวอะไร
หออวงหัว จอไอใจ
ข้อที่เท่าไหร่ลูก เปอร์ทำผิด
ข้อที่สามครับ
สาม แสดงว่าเปอร์
ง่ายจัง
เสร็จแล้วครับ
คุณครูเลย
เขียนหัวใจแล้วครับโอ้ง่ายมากห้องครูตอบให้ด้วยไง
โอเคค่ะ
มันง่ายมากครับ ไม่ต้องตอบก็รู้ครับครู
เพราะว่า พาทำเลยไงใช่ไหม
สิ่งนี้คืออะไรเป็นสัตว์ใหญ่
มันมีสิ่งหนึ่งหนูรู้แล้วคือตัวอะไร
อ่ะ
โอ้เป็นสัตว์ใหญ่ด้วยแฮะ
รู้เลย
อ่ะต่อไปสิ่งนี้คืออะไรเป็นสัตว์ใหญ่หลายล้านปี
สิ่งนี้ คืออะไรเป็นสัตว์ใหญ่
กินเนื้อกินพืชมีแต่วันนี้กลับสูญพันธุ์ นักเรียน
ไดโนเสาร์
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 อุ้ยน้องปหนึ่งก็ตอบได้น้องปหนึ่งบอกว่าไดโนเสาร์
เดาไม่ยากครับ
ครูข้อนี้ใครก็รู้ครู
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
ดอไอ
ไดโนเสาร์
ส่วนใหญ่หนู
ใช่ไหมไดโนเสาร์ เสามีตัวการันไหม
ส่วนใหญ่
มีนะคะเสามีตัวการันนะลูกนะ
มีครับ เหมือนวันเสาร์อะเหรอครับ
ใช่ครับมีตัวการันเหมือนวันเสาร์นะ
ไดโนเสาร์หนูไปเที่ยวรูปปั้นไดโนเสาร์ตลอด
ถ้าถ้าใส่ไม่เอกไปอีกมันก็เป็นเศร้าแล้วไดโนเสาร์มันเศร้า
อ่าไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์โคตรตลก
อ๋อรู้แล้วไดโนเสาร์เกิดวันเสาร์นั่นเองอันนี้เล่นมุกนะ
ไม่ได้เล่นมุกเรื่องจริง
อันต่อไปนะครับครู
เสร็จนะลูก
อันต่อไปอันต่อไปคุณครูเลื่อนขึ้นหน่อยสิครับหนูไม่เห็น
อ่าครับผม ต่อไป
โอเคครับ
สิ่งนี้คืออะไรคนไว้ใช้ดูเวลา รูปร่าง
นาฬิกา
นาฬิกานาฬิกา
แตกต่าง
นาฬิกา
ผู้หาสวัสดีผู้หา
นาฬิกา
นาฬิกา
ไว้ใช้กันคือ
นาฬิกา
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 ใช่ไหมนาฬิกา
ครับ อ่า
อ่า
นอ นออานา
หนูรู้แล้วเขียนยังไง
นาฬิกา
ลิลิตัวนี้ใช้รออะไรลูก
รออี
รอ
ลัน
รอจุฬา
รอ
รอเรือ
ใช่ครับ
เอาจุฬาภาพยอง
ใครเขียนไม่สวยเอาหนังสือกลับมาส่งคุณครูจะลบให้เขียนใหม่เลย
เอีย
อ่าฮะ เสร็จไหมคะ
ว้า เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ แล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
ถ้าเสร็จแล้ว
สวัสดีภูผา
ครูผาเพิ่งมา ทำทันไหมเนี่ย
ครูผาหนูเพิ่งมา
เดี๋ยวค่อยย้อนกลับไป
ครูผาเดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวค่อยย้อนกลับ
ครูบันทึกไว้ให้อยู่
เออหนูทำหนูทำ
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยบันทึกไว้
หนูตามทันหมดแล้วครับ
โอ้ยครูผาทำแล้ว
เล่น
มีสิบหกคน
โอ้โหภูผาเร็วโคตร
เร็วมาก
วิ่งมาเมื่อ
เร็ว
มาก
กี้นี้เองโอ
เดี๋ยว้ก็
ย
อ่ะไปข้อต่อไปเลยนะ
สวัสดีภูผา
ที่ฮิวตัน
ต่อไปข้อที่หก
ให้นักเรียนเต็ม
ให้นักเรียนเติมคำในมาตราแม่กอกาลงในช่องว่างและอ่าให้เป็นคำที่มีความหมาย
ก็เต่า
แล้วอ่านคำมาเราจะเติมพร้อมกันเลย
พี่กี้ตอบให้หน่อย
คำแรกเผื่ออะไรลูก
เพื่อแพ้แล้ว
เพื่อ
เผื่อแผ่เก่งมาก
เพื่อแพ้
เผื่อแผ่ อ่ะเผื่อแผ่ ใครเขียนพอพานมาอ่านว่าเผื่อแผ่ไหมลูก
ไม่
เผื่อแผ่
เผื่อแพ้
เผื่อแพ้
อ่า
เผื่อแพ้ กูจะลบสระ เผื่อแพ้
นี่น้องบ้านฉัน
เฮ้ยใครเอาน้องหมามาเรียนด้วยเนี่ยเดี๋ยวน้องหมาก็เก่งหรอก เดี๋ยวน้องหมา
หมา
อ่าฮะ ต่อไปข้อที่สองสีอะไรนักเรียน
จะรู้
สีแดง เทา
นี่แดงตัวสะกด
สี สีฟ้า
สีเทา
สีอะไรก็ได้
สี
สีอะไร
สีอะไร
เทาก็ได
ก็ได้เขีย้นได้หมด
ก็ได้
สีดำได้
สีเทา
สี ฟ้าได้
สีแดงง่ายๆสุดแล้ว
อ่าเพราะว่ามันไม่มีตัวสะกดใช่ไหมลูก
สีแดงง่ายสุดแล้ว
ครูครับสีฟ้า
อ้าวฟังนักเรียนฟังก่อนใครตอบสีแดงดอแองอแดงแดงมีตัวสะกด แดงมีตัวสะกดนะมาตราแม่กอกามีตัวสะกดไหม
ฟ้า สี
อ่าไม่มีตัว
ไม่มี
ตันตอบ
สะกดถ้าหนูตอบสีแดงมาจะถูกไหมลูก ไม่ถูกอ่า
ไม่ครับ
ใครตอบสีดำก็ได้สีเทาก็ได้ สีฟ้าก็ได้เพราะว่ามันไม่มีตัว สะกดใช่ไหมคะ
ปรากฏ
กดเหมือนกัน
อ่า
สีขาวอะไม่ได้
แต่หนูตอบตาม ฟ้าดีที่สุด
สีขาวก็ไม่ได้
คุณครูครับต่อไปเลยนะ
ต่อไปปีอะไร ปีอะไรลูก
ปีเก่า
อุ้ยปีเก่าได้
ปีใหม่
ปีเก่าได้
ปีใหม่ได้ไหม
ปีใหม่
ปีปี
ปีใหม่
ใหม่ได้
เย้ปีใหม่
ปีหน้า
ปีนี้
ผมจะเอาปีเก่า
ปีหน้าก็ได้อ่ะ
ปีนี้
ปีนี้ก็ได้ อะไร
เออง่ายสุดแล้วปีนี้
ผมเอาปีเก่าดีกว่า
อ่า
ปีใหม่
อ่ะ
ง่ายสุด
เอาปีใหม่ละกันเพราะว่า
ปีนี้ง่ายสุดสามตัวเอง
อ่ะ
แต่หนูเอาปีนี้อ่ะ
ได้ค่ะได้
คุณครูครับเอาปีนี้ได้ไหมครับ
ผมเขียน
อะไรนะคะ
โอ้ยมันติดกัน
เอาคำว่าปีนี้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ภาพค้างเหรอ ครูครับไม่ได้เสียงคุณครูแล้ว
ขอโทษที
คุณครูเสีย
เด็ก
ขอโทษที
หายแล้ว
ๆเด็กๆปิดไมค์ก่อนก็หนูคุยกันน่ะ เดี๋ยวคุณครู
นะครับ
ถามให้ตอบนะ
โอ้โห
ต่อไปตะ
ตะกร้า
ตะปู
ตะกร้า ตะขอได้ไหม
ตะกร้าตะปูได้นะครับ
ได้
ตะปูได้มันไม่มีตัวสะกด
ตะปูได้ไหม
ได้ครับ
ได้
ครับ
นะคะ
พ่อแม่พ่อแม่แน่ พ่อแม่พ่อแม่
ไม่พ่อแม่ อันนี้นักเรียนต้องเขียนสวยไหมลูก
ไม่ต้องไม่ต้องครับ
พ่อครัวก็ได้ ต้องครับ พ่อครัว
พ่อครัวได้ไหม
ไม่ได้นะ
อ่ะ
ไม่ได้
เฮ้ยไม่ได้ได้ยังไง คอรอคอ
ได้
ได้
อ่า
ครัวมันมีมันครัวมันไม่มีตัวสะกด
ใช่พ่อค้าได้ไหมลูก
ได้
ได้
ได้ครับ
อ่ะ พ่ออะไรอีก พ่อตาได้ไหม
แม่
ได้
พ่อตาเอาพ่อตาพ่อตาหมายความว่าอะไรอ่ะ
พ่อ พ่อตาปืนโต
อย่าชวนตลกอย่าชวนตลกฮิวตันอย่าชวนตลกฮิวตัน
อ่า ทีนี้มาใจใจอะไรดี
ไม่ได้อยากจะชวน
ใจดีดี
ใจดี
ใจ
ดี
ใจอะไรอีก
ใจดี
ใจเราใจเรา
ใจดำได้ไหม ใจดำเราอยากเป็นคนดีอยากเป็นคนใจดำอุ้ยใคร
ใจด ใจดี
คนดีครับ
อยากเป็นคนใจดำ
คนดีครับ
อ่าใจดีเราต้องเป็นคนใจดีใช่ไหมลูก
ใจดีดอ
ว่าเขียนใจดีด้วย
ใจขาวหมายความว่าอะไรใจขาวเด็กชายเปอร์ ขาวจั๊วเหรอ
เดี๋ยวข้อต่อไปเดี๋ยวผมเอาทะเลเลยนะ
ทะเล
ต่อไปพระอะไร
ทะเล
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 ทะเลได้ อ่ะทะเลาะได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ได้
วิทะเลาะก็ได้ เพราะ
ทะเลาะก็ได้
ไม่มีตัวสะกด
มะละ
เอาทะเลดีกว่าง่าย
เลยมาละเลย
ครูครูครับข้อต่อไปมะละได้ไหม
มะละกอ ม ะไฟ
มะละกอ
เสียงมาละเหมือนกันเลย
ได้
ๆมะละกอ
ได้ได้มะละได้
มะลิ มะลิ
อะไร
มะลิได
มะลิ
้ มะละกอได้
น้ำไฟได้ไหมคะ
ว้าว
มะไฟได้ มะเฟืองได้ไหมลูก
ได้ครับ
แกะ
วิมะเฟืองได้เหรอมะเฟืองมีตัวสะกดนะ
มันมีตัวสะกดมา
อ้า
เป็นงองู เป็นแม่กง
ใช่มะเฟืองเป็นแม่โก
เกะกะกออะ
ต่อไปเกะอะไร
เต้นเต้นได้เรียนหนังสือดียังอ่ะ
เกะกะใช่ไหมลูก
ไม่ได้เรียนเหรอ
อ่ะ
เกะกะ
หนังสือเนี่ยไม่เรียนเหรอ
กอ อากะเหรอ
ใช่ไม่ใช่แต่อ่อนไม่เหมือน
เกะ
ศิลปะมันจะไม่เหมือนกัน
ทุกคนเราไม่มีน้องแต่ว่าเรามีหมาเป็นน้องไง
ใช่ปะ งานศิลปะไม่เหมือน
แม่
แม่น้ำ
ต่อไป แม่
น้ำ
แม่
น้ำ
แม่อะไรลูก
แม่น้ำ
แม่น้ำ
แม่น้
แม่น้ำ
ร้านนี้คือแบบ
แม่สีได้ไหมลูก
ก่อน
เยอะมาก
แม่จ๋า
หยิบมาละหยิบมาสิบอันแล้ว
แม่สีได้ครับแม่สีได้
กำ ก
แม่จ๋า
อ่า
แม่น้ำ
โอ
อ่าแม่งูได้ไหม
้
ปลา
อ่างั้น
ประปา
ได้ครับ
สีละกัน
แม่ครู เขียนอย่างนี้ก็ได้
แม่สีเออแม่สีดีกว่า
แม่คุณครู
หน้าที่ หน้าที่
อ่าคุณผาตอบหน้าที่
ต้องเขียนง่ายๆหนัง
หน้าตาก็ได้
เขียนผิด
หน้าที่อะไร
หน้าผาก็ได้นะลูกนะ
นี่กำหนดได้ไหมอ่ะ
หน้าผากได้บอกไม่ได้ไม่ได้
โอ้มันมีตัวสะกด
อ่า หน้าผากไม่ได้ เพราะว่าผากมีตัวสะกด
มือ
ต่อไปกำอะไร กำอะไรเนี่ยกำอะไร
ำอะไร
กำไรได้ กำมือก็ได้
กำมือ
เอามือดีกว่าง่าย
ผมเขียนกำมือดีกว่า เขียนไม่เป็น
อ่า
เรือคำสุดท้าย
อุ้ย มออือมือ กำไร ใครเขียนกำไรลายตัวนี้ใช้รอเรือหรือว่ารอลิงคะ
รอเรือ
รอลิง
ใช้ลอลิงนะลูกนะ กำไรใช้ลอลิงนะ
ๆว้าวตอบถูกด้วย
รอเรือกับ
เอะกะค่ะ กออะกะ
เอะ
ดีเหมือนกันได้เรียนออนไลน์แบบนี้
เอะอะต่อไปเอะอะต่อไปเอะอะ
เอะอะใช่
เออา
ถูกต้องเอะอะรู้จักไหมเอะอะว่าอะไร
อ อะอะ โอ้ง่าย
ก็คือเสียงดังเหรอ
พูดมากกันเอง
อ่า ใช่ค่ะ
หรือว่าพูดมาก
ก็จะใช้กับคำว่าเอะอะโวยวาย
ประ ประ
เสียง
ประอะไรเนี่ย
ที่บ่อน มีแอปก็เขามี
ปลาปลา
มี
เข้าแล้วก็จะเจอเลย
มีลิงก์มีลิงก์เข้าแล้วมันก็จะมีอะไรเข้า
ต่อไปประ ปะอะไร
แอปก็เข้าได้เลย เออ
ประปะปาได้
ทำได้เปล่าวะ
ปลา
ประตูได้ไหมลูก
แต่ลิงก์ที่ไปยังไม่มา
ๆอะป้า
แต่มาแล้ว
ปลาปลาเนี่ย
อ๋อครูสอนเข้าลิงก์ใช่ปะ
ประปาลูกปออาปาปอปาสระอาเฉยๆนะ
ไม่ต้องเข้าเอง ไม่มีการสอนอะไรเลย ความจริงเขาเคยสอนนั่นแหละในคอมแต่ไม่แต่ไม่ดู
อ่ะ
เพราะว่าไม่เพราะมันผ่านมานานแล้ว
ตอบฟ้าได้เปล่าวะ
กะปิ
อ่าข้อสุดท้ายกะอะไร
กะปิ
กะปิ
กะปิได้
ปี
กะทิได้ไหมลูก
กะปิ
เอากลับปี
อ่ะครูเอากะทิ
กับปิดตัวละครจากไฟเดย์ไนท์ฟังกินตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อตื้อ
กะทิ
กะทิได้
ดื้อดื้อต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 ื้อ
กะปิได้ใช่ไหมครับครู
ใช่ครับ ได้ครับ
พูดกันแล้วอ่ะ ดังสุด
กะ
อ่า ใครเขียน
กะ
กะระยะ
ไม่ทัน
กะระยะ
หนู จะเพิ่งเข้ามาแต่ตามทันทุกอย่าง
อ่ะแล้วบอก
ใครเขียนไม่ทันเดี๋ยวคุณครูจะบันทึกวิดีโอแล้วส่งให้ย้อนหลังนะลูกนะ
ครับ
ลิงหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
เออใช่ ส่วนใหญ่หนูกระโดดเกมอย่างเดียว
ต่อไป ต่อไปไปหน้าที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
ครับผม
ไหนอ่ะ
บาลี
อ๋อ
อันนี้สิบเจ็ด
ข้อที่เจ็ดใหญ่ใช่ไหมครับ
โอ้ใหญ่มาก
หน้าที่สิบเจ็ดลูกข้อเจ็ดใหญ่
แบบจริง
อ่า ข้อนี้ข้อนี้เห็นไหมทุกคนเด็กชายเปอร์
เจ็ด
อ่า เขาให้เด็กๆเขียนคำในมาตราแม่กอกาที่มีความหมายตรงข้ามกันกับคำที่เขากำหนดมาให้รู้จักความหมายตรงข้ามกันไหมลูก
อ๋อรู้จักครับก็คือ
รู้จัก จากรู้จักครูน้อยเคยสอน
ที่มัน
ใช
ไม่
่
ที่มันตรง
เคยสอน
เร็วช้า
ข้ามกัน
อ่า
เล็ก
งั้นเรามาเริ่มกันเลยเร็วตรงข้ามกับคำว่าอะไร
ช้า
ช้าครับ
ช้า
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 อ่าช้าใครเขียนช้าไม่เป็น ช้าเขียนยังไง
หนู
ยกมือ
ชออาชาชาโท
หนูยกมือแล้วแต่ภาพมันไม่ปรากฏ
ชอช้างชอช้างไม่โชช้า
ช้า อย่า
เล็กใหญ่
ใหญ่
เขียนโชช้างมานะ
อาชาไม่โทช้า เล็กใหญ่
เล็ก
เล็กใหญ่
ใหญ่ถูกต้อง
บางกับ อะไรดี
หนา
บางกับหนาได้เปล่า
บางหนา
บางหนาได้เพราะว่าหนาไม่มีตัวสะกด
บางหนา
หอนออาหนา
ใช่
ข้าว
แต่ไม่เขียนคำว่าหน้านะ
ขาวด
ขาวด
ขาวดำได้
ขาวด
ขาวดำโอเค
อ่ะช่วยตอบแทนออก
ำออกเข้า
ำออกเข้า
ออกเข้า
ออกกับเข้า
ถูกต้องออกกับเข้า
ดีกับอะไรลูก
ดีกับเร็ว
ดีกับร้าย
วิร้ายมีตัวสะกดนะ
ร้าย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ชั่วดีกับชั่ว
ดีกับชั่วใช่เพราะมันเป็นคำตรงกันข้ามกันไงลูก
ดีชั่ว
ชออัวชัวชัวเอกชั่วชอช้างสระอัวใครเขียนสระอัวไม่เป็นจะส่งไปเรียนกับน้องปหนึ่ง
หวง
คุณครูเพิ่งสอนไปไม่ใช่เหรอ
เตี้ย สูงเตี้ย
สูง สูงกับอะไรลูก
สูงเตี้ย สูง
สูง
กับ
เตี้ย
กับเตี้ย
เตี้ย
ใช่
ต่ำได้ไหมอ่ะ สูงต่ำ
ไปกลับไปกลับ
ก็ไม่ได้
สูง
ไปอุ้ย
สูง คุณครูครับสูงต่ำได้ไหมครับ
เดี๋ยว ไปกลับกลับมีมอบอใบไม้เป็นตัวสะกดใช่เหรอลูก ไปมา อ่าไปมา ใช่ไปมา เสียใจตรงข้ามกับคำว่าอะไร
ดีใจ
มา
ดีใจ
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 ใช่แล้วค่ะใช่แล้ว
เรียบถูกค่ะหรือเปล่า
เทียบกับอะไรลูก
เรียบ ครูค่ะ
อ่าเก่งมากเลยขรุขระขอรอ
ร้อยเรียบร้อย
ขอรออะ
ขอรออูครู
ระ
เรียบร้อยได้ไหม
หันลิ้นถ้าคุณครูหันลิ้นแสดงว่าต้องเป็นรอเรือใช่ไหม ใช่ไหมลูก
ระ ใช่ครับ ระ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 
ขรุขระ
กระดกลิ้นไม่เป็น
ขอรออุครูขอรออะ
ผมกระดกเป็น
ระ
อ้าว
ถ้าเราอยากรู้ว่าเด็กเข้าเรียนกี่คนในเขาดูยังไงอะพัด
ข้าวเหนียวอ่ะ
แค่น้ำกินข้าวอยู่เลย
โอ้โห ลิ้นรัวเลย
อ่าตอนนี้มีเด็กๆเข้าเรียนทั้งหมดสิบแปดคนนะคะ
เอาแล้วกลายเป็นสิบเจ็ด
ออกมาซื้อสิ
กลายเป็นสิบเจ็ดแล้วกลายเป็นสิบแปด
แรกของ
เนี่ย
เหรอ เดี๋ยวขี้เกียจแล้ว
คุณครูครับ ไหนอีกไหมครับ
อะไรครับ
ชื่อผลไม้กับชื่อผัก
ซื้อมาใช้ก่อนนอก
อะไรลูกอะไรลูก
ต้องต้องทำอีกไหมครับครู
สิบ
ตอนเย็นไงให้โตหิ้วมาให้ไง
ชาแนลยังกินอยู่เลย
ข้อแปดต้อง
อ่ะ
ข้อแปดต้อง
ชาแนลยังกินอยู่เลย
ทีนี้เรามา
ชาแนลขึ้นภาพให้
ชา
ทำ
ผมเห็นด้วย
แนลกินแค่น้ำชาแนลเขาหิว
แปด อ่ะครูไปข้อแปดนะคะเด็ก
ถ้าเป็นผมนะ
แตกใหญ่เลย
ไปเลยครับข้อแปดใหญ่
ชื่อผลไม้
เดี๋ยวก่อนครับ
ไม้
อันที่เสียใจกับ
ๆเสียใจตรงข้ามกับดีใจลูก
ว่า เรื่องคุยยังเขียนไม่เสร็จเลยครับ
ชื่อผลไม้
เรียบกับโครกคระ
ชื่อผลไม้
ขอไข่รอเรือสระอุขอไข่ รอเรือสระอะ
เขียนไม่เป็นนะ
อ่ะทีนี้ฟังข้อที่แปดอ่ะเงียบ
เขียน
ผล
ก่อน
ข้ามไป
ไม้
เงียบก่อน
ก่อน
ให้นักเรียนเขียนคำในมาตราแม่กอกาที่กำหนดอย่างละสี่คำ
ข้ามไปก่อน
โดยเขาให้เขียนชื่อผลไม้และก็ชื่อผักใช่ไหมลูก
รักกรรม
ครับ
อ่ะมาดูมาดูชื่อผลไม้
โอ้มีชื่อดอกไม้ชื่อของแล้วก็องุ่น
สิบ ลำไย ต่อไปลำไยก่อนชื่อผลไม้
อ่า นิวตันบอกว่าลำไยได้
มะละกอ
มะละกอ
กีวี
อ่ะใครตอบกีวีกีวีก็ได้
เงาะเงาะเงาะ
เงาะก็ได้ อะไรอีกลูก
โอ้ย
สาลี่
อย่าพูดกันเร็วเกินเขียนไม่ทัน
องุ่น องุ่น
อ่าสาลี่ก็ได้
รอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนไม่ทันอย่าเพิ่งพูด
งอออกเงาะ
อันอันที่สองอะไรอ่ะ
ถ้าเขียนงองูกับออ่านจะอ่านว่าอะไร
อันที่สองอะไรอ่ะ
อะไรนะครับครู
ก็
อ่าถ้าคุณครูถามว่า
อันที่สองเขียนอะไรอ่ะ
เขียนงองูกับออ่างอ่านว่าอะไร
งอ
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 งออ่ะผลไม้งอมีไหม มีคนเขียนคำว่างอมาให้คุณครูด้วยอ่ะ ผลไม้ชนิดหนึ่งชื่อว่างอมีไหมลูก
ชื่อผัก
มีแต่เงาะนะ ใครไม่รู้จักสระอ A R อะเป็นอเติมงองูเข้าไปอ่านว่าเงาะ อ้าวมีคนเขียนสระอไม่เป็น
ก็เลยจริง
ผมเขียนเป็นผมไม่ได้ตั้งแต่อนุบาลนะ
เดี๋ยวคุณครูจะให้พักร้อยรอบเลยดีไหม ดีไหมครับ
สระออกสระออกคุณครูสอนตั้งแต่ตอนอนุบาลแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่
A
ครูคะสระออกรู้ว่า
R อะ อ่า A
ที่
R อะเป็นอใช่ไหม
สระเอ ชื่อผักอะไรคะครู
A R เป็นออก
อ่า ทีนี้มาดูชื่อผักกัน ช่วยคุณครูคิดหน่อยเร็วนักเรียนชื่อผักที่อยู่ในมาตราแม่กอกา
กะหล่ำปี
อุ๊ย
ผลไม้หลงตามไม่ทันเลย
กะหล่ำปี กะหล่ำปี คะน้าด้วย
นี่
กะหล่ำ
ข้อเจ็ดกับข้อแปดหนูตามไม่ทันแล้ว
หยุดหยุดรอก่อนทำแทบจะไม่ทันเลยมูยจะแย่งพูดเนี่ย
ครูบันทึกไว้อยู่ลูกคิวตันเดี๋ยวคุณครูสอนเสร็จตรงนี้เดี๋ยวคุณครูก็ส่งวิดีโอให้หนูดูย้อนหลังได้นะลูกนะ
ละ ละ
รู้แล้วฮะแต่
กะหล่ำปลี
ละละ
ลำป่า
มะมะระ ใครกินมะระ
มะละกอมะระ
ใครกินมะระได้บ้างคะ กินได้ไหม
หนูกินได้หนูกินมะละหวาน
น้องฮิว
จริงเหรอทำไมเก่งจังเลย
มันไม่ม
ต่อีไปอะไรอีกอะไรอีกผักที่
เป็น
ดี
ผักที่อยู่ในมาตราแม่กอกาคะน้าได้
คะน้า
คะน้า
อันนะโอเคตามทันแล้ว
สาเก สาเจ
อะไรนะลูก
สาเจครับ
สาเก สาเก
สาเก สาเกเป็นผักหรือผลไม้ลูก
ผลไม้
ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นผลไม้นะ
ใช่ใช่
ชื่อก็รู้แล้ว
อืมชื่อก็รู้เลยผักชีผักชีครูผักชี
สาเกเป็น อ่า
ผักชีครับ
ผักชี
มีคำว่าผักก็รู้เลย
ชี ผักขออาโกผัก ได้เหรอ ผักช
ผักไม่ไ
ผัก
ี
ด้
กาด ผักกาด
เฮ้ยผักกาด
ผักชี
ไม่ได้
ผัก
โกด
ผักชี
ผัก
ผักชี
ผักช
ผักชีหรือเปีล่าครู
เขียนยังไงเอ่ย
อ่ะถ้าหนูเขียนคำว่าชีมาคนอื่นเขาอาจจะอ่าไม่ได้คิดว่าผักชีก็ได้เขาอาจจะคิดว่าแม่ชีที่อยู่ในวัดหรือเปล่า ใช่ไหมลูก
อ๋อครับ
กันต้องเขียนคำว่าผัก
ครับเป็นเพื่อนของรัฟ
อ่าเอา
ที่หนา
เปิด
เป็น
มาจากไฟในไลฟ์
ทำไม
ไหมกะเพรา
ปวดตา แล้วเปิดทำไม
กะเพรา
อ๋อ
ทีแรก
เพรา
อ่า กะเพรารู้จักกะเพราไหมลูก
รู้จักครับ
รู้จักครับกะเพราที่มันเป็นใบกะเพราใช่ไหมครับ
ต้นกะเพรา
ค่ะใช่
กะเพรา
อะไรค่ะ
แล้วที่เราใช้ทำ
ใบกะเพราที่เขาจะเอาไปใส่ไว้ในกะเพราจะได้ไม่กิน
ใช่แล้วค่ะ
กะเพราก็คือ
กินจนแสบท้องแล้วเนี่ย
แล้ว
สระเน่ก็ได้
บอกเลยเสร็จแล้วครับคุณครู
จนแสบท้องแล้ว
สระเน่ก็ได้
เสร็จแล้วครับ
สระ
เสร็จแล้วครับ
เน่
ยังไม่เสร็จเลยครับ ตามไม่ทัน
แล้วครับ
แล้วครับ
หมดแต่พูดอะ
อ่า นักเรียน เดี๋ยวมันเกินเวลาแล้วซูมของครูมันจะตัดนะคะ ไม่ต้องตกใจ
รู้แล้วครับ สี่สิบเลย
ใช่แล้วค่ะ และทีนี้นักเรียนเปิดไปหน้าสิบแปดใช่ไหมลูก
จบแล้วก็
แล้วต่อไปมันยังมีอีกเหรอคุณครู
ใช่มันจะเป็นชื่อดอกไม้แล้วก็ชื่อสิ่งของแล้วก็ชื่อสัตว์ใช่ไหม
ชื่อสัตว์
อ่ะ
ใช่ครับ
อันนี้คุณครูให้หนูไปทำเป็นการบ้านได้ไหม
โอ้โห
ได้ไหมลูก
เย้
ได้ค่ะ
ไม่เอาครับ
ได้ครับ
ได้ครับ แล้ว
ไม่อยากเอากันบ้าน
แล้วก็ อุ้ยการบ้านนิดเดียวเอง
อยากทำเลยนี้เลย
แล้วก็ข้อที่
เมื่อวานก็
เข้า
เก้า
เหนื่อยแล้ว
เก้าใหญ่ไหมคะก็เข้าเก้าใหญ่อะ
อ่ะแล้วก็ข้อเก้าใหญ่ให้นักเรียนเลือกคำในข้อแปดเนี่ยมาคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด
เมื่อวาน เมื่อวานก็เหนื่อยแล้วโอ้
นะคะ อ่ะการบ้านวันนี้มีอยู่ สองข้อใหญ่ใช่ไหมลูกซึ่งข้อใหญ่แรกคุณครูพาทำไปแล้วเนาะครึ่งหนึ่งอ่ะที่เหลือให้เด็กๆทำลองทำเอง
สอง ครับ ทำเอง
ใช่แล้ว
เอื้อ
อ่าแล้วก็ส่งมาให้คุณครูทางไลน์ส่วนตัวครูฟ้านะลูกนะโอเคไหมคะ
โอ้เดี๋ยวไม่มีอ่ะ
ไม่มีหรอ
ไม่มี
ไม่มีไลน์ครูหรอเดี๋ยวครูส่ง
ไม่มีครับ
คิว อาร์ code ให้ครูเลหรือครูแนนแล้วก็ให้ครูแนนกับครูเลส่งไปให้ในกลุ่มใหญ่นะคะโอเคไหม
โอเคครับ
คุณครูฟ้าครับ
นี่ครับ
ครับ
ผมมีไลน์ส่วนตัว
โอเคลูกโอเค อ่า
ดับยัง
เสียงโคตรใหญ่
โอเค